สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเลยจ้ะ มาแล้ว เมื่อนี้พาพี่น้องกลับไปอีกแล้วโอ้ย ย่างขึ้นเขาหอบแหกๆเลยพี่น้องจ้า พี่น้องก็จะได้ยินเสียงรถหอบแหกๆเด้อ ผุ่นผู้เบาอยู่น้ำกลนนะคะพี่น้องจ้า กินข้าวก็บ่แล้วแม่จ้าเพิ่นจะพามาป่า เดี๋ยวจังกลับไปกินใหม่ เมื่อนี้เดี๋ยวตามมาเบิ่งนำกันนะคะว่า รถจะได้อีหยังบ่ เดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันนะคะว่ามื้อนี้ รถจะได้เฮ็ดหยังบ่ เตรียมตะกร้ามาเรียบร้อย ตามไปเบิ่งนำกันเลยจ้ะ ฝนตกหนักมาหลายมื้อ เห็ดคือจะออกดีอยู่ดอกจ้าพี่น้องจ้าไป ตามไปเบิ่งนำกันเลยจ้า พี่น้องจ้า มาเด้อจ้าบานนี้เก็บเห็ดแตดำนำกัน โชคดีอีกแล้วจ้า เขาถือปลาเห็ดแตดำพี่น้องจ้านี่เห็ดแตดำของเรา ดอกกำลังอ่อนๆเลยจ้า อืม แตดำดอกงามๆจ้ะ เนี่ยเก็บดึงเก็บดึงเลยพี่น้องค่ะ เห็ดแตดำดำสมซื่อนะคะ ปีนี้เห็ดออกเร็วค่ะพี่น้อง ปกติแตดำก็จะบ่ทันออกปีนี้ออกเบิดทุกเห็ด แตดำดอก กำลังพอดีเลยจ้ะ สมชื่อว่าแตดำ แตดำมาแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะ แตดำแตดำ แล้วเราก็จะดึงไว้ก่อนนะคะพี่น้องจ้ะ คุณนะแม่นเบิดเลยเด้อพี่น้อง โอ้พี่น้องเห็ดแตรดำพูนน่ะ เป็นเวิ้งเลยพี่น้องจ๋าเห็นบ่อดำๆนั่นนะจ้า พอน่ะ โอ้ยสวัสดีใจเถอะพี่น้องกำลังงามเลยจ้า น้องเบิ่งคักๆเด้อตากะสิลายนี่เด้อจ้าเราอยากให้เห็นนำ เนี่ยจ้าตา เห็ดแตรดำจ้าปีนี้เห็ดแตรดำเยอะเลยเก็บเก็บบานนี้พี่น้องเก็บเก็บ เก็บจ้าเก็บ เห็ดแตรดำสวยๆงามๆ อืมพี่น้องค่ะ ดีต่อใจนะพี่น้องค่ะ น่ะ น้องเห็นบ่นั่นเห็นน้ำรัวบ่ โอ้ยมื้อนี้โชคดี ปีนี้โชคดี ได้เจอเห็ดแตดำแล้วจ้ะ ปีนี้เป็นการเก็บเห็ดป่าที่แบบว่า เห็ดป่าชนิดนี้ราคาแพงนำเด้อค่ะพี่น้องจ้ะ เห็ดป่าเห็ดป่า เจอเห็ดป่าราคาแพง เพิ่งพี่น้องเบิ่ง พูนนะคะ งุมเดี่ยวเด้นี่พี่น้องจ้ะ ป๊าดงามกระดอกกระเดือจ้ะ อุ้ยอ่อนซ่อนแห้งพี่น้องค่ะ อ่อนซ่อนคักแน่แท้ อืม นะจ้ะ งามค่ะค่ะพี่น้อง พอดีงามเลยจ้ะพี่น้อง ยุ่มนี่หลายดอกเลยค่ะ ดอกกำลังแบบว่ากำลังบานแต่ว่าบานบ่ทันเต็มสีเด้อพี่น้องนะ สวยงามมากจ้ะโอ้ยดีต่อใจนักหนาพี่น้อง
ขอบคุณทุกการติดตามรับฟังและรับชมจ้า สวัสดีค่ะ